สวัสดีครับชาวราศีพฤษภยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya วันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภหรือชาวราศีพฤษภสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya นะครับห้าเก้าเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับที่เรามาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับตัวคุณกันบ้างไพ่นะครับบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าเขาอาจจะมีแนวโน้มทิศทางของความรู้สึกกับความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะมีการ กำลังดูในเรื่องของความรู้สึกของตัวเองมากขึ้นนะครับเหมือนเขาค่อนข้างดูไม่ค่อยมั่นใจกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เขากับเรานั้นกำลังเดินหน้านะครับต่อกันก็อาจจะเป็นไปได้แต่ไม่ต้องกังวลจนเกินไปถ้าเขาเปิดรับเปิดกว้างบางสิ่งบางอย่างหรือเขาอาจจะปรับปรุงในบางสิ่งที่อาจจะยังดูไม่เข้ากับตัวคุณสักพักหนึ่งเนี่ยสุดท้ายมันอาจจะมีแนวโน้มทิศทางที่ยังพอไปในทิศทางที่ดีแล้วก็มีโอกาสที่จะมีความรักความสัมพันธ์นั้นไปในรูปแบบของความรักที่ลงตัวได้กับตัวคุณในอนาคตข้างหน้านะครับทีนี้เรามาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับตัวคุณกันบ้างไพ่ใบแรกของเขาเนี่ยขึ้นมาเป็นไพ่สี่เหรียญสี่เหรียญเนี่ยหมายถึงตัวเขาเองอาจจะกำลังยึดติดยึดมั่นอยู่กับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ยังไม่กล้าตัดสินใจแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับในเรื่องของความสัมพันธ์มันอาจจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะครับอาจจะดูอึดอัดใจบ้างอยู่ในเรื่องของความรู้สึกเขาอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าเขาจะต้องปรับตัวเองเป็นเวอร์ชั่นไหนที่จะเข้ากับความสัมพันธ์ได้ระหว่างคุณกับเขาได้ดีนะนะครับดังนั้นเนี่ยไพ่ค่อนข้างโชว์แล้วก็บอกนะครับเป็นโดยในเลยว่าความรักความสัมพันธ์อาจจะดูนิ่งบ้างดูเงียบบ้างนะครับสองใบนี้คือการนิ่งการเงียบทั้งคู่เลยนะครับกับในเรื่องของความรู้สึกที่เขามีต่อตัวเราเองแต่การที่เขานิ่งการที่เขาเงียบไม่ได้แปลว่าเขาไม่รักเราไม่ได้แปลว่าเขาไม่ชอบเรา ตัดกันคนละประเด็นนะครับให้เราพยายามฟื้นฟูภาวะจิตใจก่อนเพราะอะไรครับเพราะไม่มีไพ่เก้าเหรียญและไพ่เก้าถ้วยเก้าเหรียญกับเก้าถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ที่เขากำลัง เหมือนทำความเข้าใจหรือกำลังมีโอกาสของการที่อยากจะอยู่ความรู้สึกที่มันดูแบบฟังเสียงของหัวใจของตัวเองจริงๆอะว่าตอนนี้เขาต้องการคุณในเวอร์ชั่นแบบไหนหรือเขาต้องเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นแบบไหนที่จะเข้ากับในเรื่องของความสัมพันธ์ relationship ระหว่างคุณกับเขาได้ดีที่สุดเหมือนเขากำลังตกผลึกอยู่นะครับไพ่ใบนี้คือการตกผลึกไพ่ The ฤาษีนี่นะครับคือ The Hermit เนี่ย Hermit เนี่ยหมายถึงไพ่ของการเงียบนิ่งสงบสันโดษต้องการที่จะมีโลกส่วนตัวต้องการที่จะมีอะไรที่มันเป็น private นะครับนะ privacy มากขึ้นกับในเรื่องของไลฟ์สไตล์ชีวิตของตัวเองดังนั้นเนี่ยให้ชาวราศีพฤษภนะครับอาจจะต้องพยายามนิ่งแล้วก็รอดูจังหวะไปอีกสักเล็กน้อยว่าความรู้สึกระหว่างเขากับเรานั้นจะมีโอกาสมีแนวโน้มไปทางไหนเขาต้องการปรับหรือเขาต้องการสื่อสารอะไรบางสิ่งบางอย่างกับคุณให้คุณพยายามเปลี่ยนในเรื่องของความคิดที่เขานิ่งเขาเงียบเขาไม่รักเขาห่างเขาหายเนี่ยนะครับหรือความอึดอัดใจใดๆที่เรากำลังได้รับอยู่เนี่ยให้เราพยายามตื่นกับความรู้สึกเหล่านี้และลอง active ในเรื่องของความรู้สึกของเราไปในทิศทางที่มันเป็น positive มากกว่านี้ด้วยนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าการที่เขานิ่งการเขาเงียบเนี่ยมันคือความอึดอัดมันคือความรู้สึกที่เขาอยากจะปล่อยวางอยากจะเข้าใจอยากจะเรียนรู้หรืออยากจะปรับในมุมมองความรู้สึกระหว่าง เขากับเรานะครับให้มันเป็นเวอร์ชั่นที่เข้ากันได้มากกว่านี้มีไพ่ The Magician มา The Magician หมายถึงไพ่ของการปรับในเรื่องของบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้เข้ากับสถานการณ์ที่มีต่อกันมากขึ้นนะครับเพราะ The Magician เนี่ยคือไพ่ของการที่อาจจะดูการปรับการเปลี่ยนแปลงการ ผสมผสานนะครับหรือการตื่นรู้ในบางสิ่งบางอย่างในการแก้ไขปัญหาที่จะทำให้ทุกอย่างนั้นมันสอดคล้องหรือไปในทางเดียวกันเขากับเรายังยังมีโอกาสยังมีแนวโน้มของการที่ยังไปต่อกันได้นะครับแค่อาจจะต้องมองการไกลแล้วก็มองถึงอนาคตแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับค่อยเป็นค่อยไปนิดนึงเพราะว่าไพ่ใบนี้คือไพ่เด็กถือเหรียญเด็กถือเหรียญคือการประคับประคองการที่เราต้องเก็บเล็กผสมน้อยกับความเข้าใจนะครับตอนนี้เขากำลังมีความรู้สึกที่กำลังฟังเสียงของหัวใจตัวเองนะครับเก้าถ้วยนะเก้าเหรียญก็คือการที่เขามีความรู้สึกว่าเขาเปิดรับเปิดกว้างทุกสิ่งทุกอย่างกับความรู้สึกที่มีต่อตัวเองได้ดีนะครับเหมือนกับว่าถ้าเกิดเขาพัฒนาทุกอย่างกับตัวเองได้ดีขึ้นน่ะมันก็จะส่งผ่านพลังงานดีๆนะครับหรืออะไรที่มันเป็นทาง positive ดีๆเนี่ยเข้ามาถึงตัวเราเองได้ดีมากขึ้นนะครับการที่เขารักตัวเองเนี่ยมันคือคุณค่าที่ยิ่งใหญ่ที่เขาจะมอบให้กับตัวเรามากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยชาวราศีพฤษภก็พยายามใจเย็นอดทนและลองดูสถานการณ์นะครับว่าความรักความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเราเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือการปรับไปในทิศทางใดไอ้ตัวเราเองก็เหมือนกันนะครับก็ต้องพยายามปรับและเปลี่ยนแปลงด้วยแต่ตอนนี้เขาอาจจะยังยึดติดอยู่เนาะก็ให้เขาค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจแล้วทุกอย่างอาจจะค่อยๆปรับและเปลี่ยนแปลงเป็นแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นมีไพ่ราชาถือดาบมาด้วยราชาถือดาบเนี่ยบางครั้งเขาอาจจะต้องใช้เวลากับการฟันฝ่าอุปสรรคการเข้าใจ กับสถานการณ์นะครับกับมุมมองกับความรู้สึกกับสิ่งต่างๆนะครับที่จะต้องตกผลึกและคิดได้ตัดสินใจถูกในทิศทางที่มันไปในทิศทางที่ดีขึ้นอะไรประมาณนี้ก็พยายามสม่ำเสมอกับในเรื่องของความสัมพันธ์แล้วกันนะครับมีไพ่ใบนี้แปดเหรียญแปดเหรียญแปลว่าการสม่ำเสมอการเก็บเล็กผสมน้อยการเข้าใจกับบริบทของความรู้สึกที่มีต่อกันมันจะทำให้เขากับเรานั้นเป็นเกราะป้องกันนะครับในเรื่องของความรู้สึกที่มันเป็น toxic ต่างๆเนี่ยได้ค่อนข้างดีเนาะแล้วทำให้เขากับเรานั้นได้ตกผลึกได้เข้าใจได้เรียนรู้กับอะไรที่มันเป็นการรักตัวเองใส่ใจตัวเองดูแลตัวเองมากขึ้นนะครับแล้วทำให้เขากับเรานั้นกลับมามี passion ที่ดีต่อกันแล้วก็มีความรู้สึกที่มันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ปรับไปในทางเดียวกันได้ประสบความสำเร็จดีมากขึ้นนั่นเองนะครับ ในช่วงของเดือนนี้นะครับเขาอาจจะค่อนข้างดู ต้องการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ใช่ไหมครับมันก็อาจจะเกิดความรู้สึกที่เราอึดอัดใจบ้างแต่ถ้าเราพยายามปล่อยวางทุกอย่างอาจจะดูโอเคแล้วก็ปรับไปแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นนะครับอิทธิพลนะครับใต้สำรับเนี่ยขึ้นมาเป็นไพ่ Strength Strength แปลว่าตัวเขาเองต้องการที่จะให้เขาอ่ะเป็น new version ที่มีความเข้มแข็งแล้วต้องการที่จะปรับและเปลี่ยนแปลงสถานการณ์รูปแบบความรักได้ดีกว่าเดิมดังนั้นถ้าคุณต้องการให้เขาเป็นคนที่ดีในเวอร์ชันที่คุณต้องการคุณก็ต้องแบบพยายามสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมเขาไปในทางที่ดีแล้วก็พยายามเข้าใจในมุมมองของเขามากขึ้นแล้วลองพยายาม เขาเรียกว่าใส่ใจดูแลกับเขาดีขึ้นนะครับมากขึ้นประคับประคองไปแล้วทุกอย่างอาจจะโอเคขึ้นกว่านี้เพราะว่าในระหว่างที่เขาเนี่ยต้องการความเป็นส่วนตัวแต่ถ้าเราพยายามแต่เขายังติดต่อกับเราอยู่นะครับแต่แค่อาจจะดูน้อยลงไปบ้างในบางกรณีหรืออาจจะดูติดต่อน้อยลงหรืออาจจะโฟกัสกับเราน้อยลงเพราะเขาต้องการคิดหรือเคลียร์บางสิ่งบางอย่างในเรื่องของความรู้สึกระหว่างเขากับเราอยู่ก็ต้องให้เวลาแล้วกันเนาะเพราะบางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเหมือนกับมันดูแปลกๆมันดูเหมือนกับไม่ค่อยจะมีอะไรที่มันเป็นการพัฒนาเลยทำให้เกิดความรู้สึกไม่สบายใจในสำหรับบางคนเนาะก็ต้องค่อยๆประคับประคองไปอยากจะบอกว่าความรักความสัมพันธ์ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมีนาอาจจะยังไม่หวือหวาเท่ากับช่วงเดือนอ่ามกราหรือกุมภานะครับอันนี้เราก็ต้องค่อยๆปรับและเปลี่ยนแปลงแต่ก็ไม่ได้แย่นะครับขนาดนั้นก็ลองดูสถานการณ์แล้วกันเนาะแล้วก็อย่าเพิ่งกดดันกันและกันแล้วทุกอย่างอาจจะโอเคขึ้นกว่านี้ทำให้เขามีความรู้สึก กล้าที่จะเผชิญหน้ากับความจริงแล้วก็กล้าที่จะต่อสู้แล้วก็มีความรู้สึกกับในเรื่องของการแบบสะกดข่มอารมณ์ความรู้สึกทุกอย่างได้แล้วทำให้เขาเปิดรับในสิ่งที่คุณเป็นแล้วก็ทำให้ความรักของคุณนั้นกลับมาสดใสแล้วก็ดีขึ้นในอนาคตข้างหน้าก็พยายามอีกนิดนึงส่วนในช่วงของครึ่งเดือนหลังอาจจะดีกว่านี้เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ